หมากจับมือคิมเบอร์ลี่ เรียกร้องรัฐบาลขอวัคซีนโมเดอร์นา เรียกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ยังไม่ดีขึ้น ที่สำคัญยังมียอดผู้ติดเชื้อกับเสียชีวิตเพิ่มขึ้นทุกวัน จึงทำให้ประชาชนและเหล่าคนวงการบันเทิง ต่างทยอยออกมาวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลอย่างดุเดือด และเรียกร้องให้รัฐบาลจัดหาวัคซีนที่ดีมาให้กับประชาชน เพราะทุกวันนี้วัคซีนที่รัฐบาลจัดหาให้ไม่มีประสิทธิภาพมากพอ ล่าสุดก็มาถึงคิวของคู่รักพระเอกนางเอก หมาก ปริญ กับสาวคิมเบอร์ลี่ ที่ขอเป็นอีกกระบอกเสียงในฐานะประชาชน ออกมาเรียกร้องขอวัคซีนที่ดีมีประสิทธิภาพ โดยโพสต์ภาพผ่าน ไอ จี Story พร้อมแคปชั่นว่า Free Moderna Vaccine for All City เพื่อเรียกร้องวัคซีนโมเดอร์นา